กลับมารับฟังข่าวช่วงที่2ครับท่านผู้ฟังครับขณะนี้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งให้การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอย่างเต็มที่รวดเร็วและรอบด้านโดยในส่วนของพื้นที่การเกษตรที่เสียหายทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ดำเนินการสำรวจความเสียหายทั้งหมดเพื่อส่งความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเช่นกันติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากนายวิณโรจน์ ทรัพย์ส่งสุขปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สัมภาษณ์โดยนฤมลอุดมพรครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ก่อนอื่นขอให้ท่านปลัดช่วยอัปเดตสถานการณ์ภาพรวมนิดนึงอะค่ะว่าข้อมูลณขณะนี้มีพื้นที่ทางการเกษตรที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยมากน้อยแค่ไหนทั้งในแง่ของพื้นที่ชนิดพืชหรือว่าปศุสัตว์ที่เสียหายค่ะแล้วก็มีพื้นที่ไหนบ้างที่ยังอยู่ในระดับที่น่าห่วงเป็นพิเศษด้วยไหมคะ
ครับขออนุญาตรายงานสถานการณ์ณวันที่ 10 ตุลานะครับจากผลของการสำรวจนะครับเราได้รับผลกระทบด้านการเกษตรนะฮะ การพืชใน 45 จังหวัดเกษตรกร 145,582 รายพื้นที่ประมาณ 1 ล้านไร่เศษนะครับ แบ่งเป็นข้าว 911,744 ไร่เศษนะครับพืชไร่และผักก็ 155,000 ไร่เศษนะครับไม้ผลไม้ยืนต้นก็ประมาณ 6,000 ไร่ที่ประสบภัยนะครับ แล้วก็เราได้สำรวจความเสียหายแล้วเนี่ยผมว่าเกษตรกรเนี่ยประมาณ 15,000 รายนะครับณวันนี้นะครับต้องเรียนว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านนายกอนุทินชาญวีรกุล ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเนี่ยนะครับทั้งสองท่านเนี่ยมีความเป็นห่วงมากในเรื่องของภัยพิบัติที่เกิดขึ้นนะครับก็ทั้งสองท่านก็ได้ลงพบปะพี่น้องประชาชนรับฟังความเดือดร้อนนะครับแล้วก็ได้มีการแก้ปัญหาล่วงหน้าในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับก็ได้ให้ทางกระทรวงมหาดไทยนะครับโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงเกษตรกระทรวงคมนาคมและทหารนะครับสำรวจความเสียหายน้ำท่วมที่จะมีการอนุมัติเยียวยา 9,000 บาทต่อครัวเรือนนะครับซึ่ง คาดว่าจะนำเข้าครม.วันที่ 14 ตุลาที่จะถึงนี้นะครับก็อันนี้นะครับก็เป็นกรณีที่พี่น้องประชาชนที่ประสบภัยตั้งแต่ในห้วงที่ผ่านมานะครับซึ่งก็จะมีการช่วยเหลือครัวเรือนละ 9,000 ในกรณีที่อยู่อาศัยนะครับประจำอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมดินถล่มนะครับ ฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากเนี่ยนะครับ ไม่เกิน 7 วันแล้วก็ทรัพย์สินรับความเสียหายหรือกรณีที่อาศัยประจำถูกน้ำท่วมขังติดต่อกันเกิน 7 วันนะครับก็จะเยียวยาในช่วงที่มีภัยเกิดขึ้นถึง 6 ตุลาครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมส่วนในภาคของกระทรวงเกษตรท่านรองนายกรัฐมนตรีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้สั่งการให้ทางทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องเร่งสำรวจพื้นที่ที่มีการประกาศภัยและความเสียหายอย่างเร่งด่วนนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนในภาคการเกษตรที่รับความเสียหายไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์ประมงได้รับการดูแลให้เร็วที่สุดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนรวมทั้งในกรณีของการที่จะเข้าไปในการฟื้นฟู ทั้งก่อนระหว่างและก็หลังก็จะมีเรื่องของการฟื้นฟูไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพืชสัตว์ประมงที่จะเข้ามาดูแลพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับความเสียหายอันนี้ทุกส่วนราชการนะครับเราเตรียมตัวแล้วเราก็ตั้งหลักในการที่ดำเนินการกันแล้วตามที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรท่านเอกธรรมนัสพรหมเผ่าได้สั่งการนะครับอันนี้ท่านซีเรียสมากแล้วก็ย้ำผมในฐานะปลัดกระทรวงรวมทั้งทุกๆกรมนะครับให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ อีกส่วนหนึ่งก็เรื่องของการที่จะดูแลข้างหลังที่จะทำให้เรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องภัยพิบัติต่างๆไม่ใช่เรื่องของอุทกภัยหรือภัยแล้งในส่วนของกรมชลประทานเอ่ยกรมพัฒนาที่ดินเอ่ยนะครับที่จะทำให้ระบบน้ำของประเทศไทยนะครับทั้งเก็บทั้งหน่วงทั้งระบายให้มีประสิทธิภาพในการดูแลพี่น้องประชาชน ไม่ใช่เฉพาะช่วงน้ำท่วมนะครับในการจะเก็บกักน้ำจะดูแลไงให้มีน้ำสำหรับในการเพาะปลูกในฤดูที่เป็นฤดูแล้งหรือฤดูที่ฝนไม่ตก อันนี้เราจะทำทั้งระบบนะครับรวมทั้งเรื่องของการท่านเห็นชอบงบประมาณหรือว่าได้สั่งการเรื่องการใช้งบประมาณให้มีประสิทธิภาพและดูแลพี่น้องประชาชนให้มุ่งเป้าให้ได้รับการดูแลอย่างชัดเจนด้วยครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมๆที่พวกเราอยากจะให้พี่น้องประชาชนได้มั่นใจว่าในรัฐบาลชุดนี้นะครับที่ท่านอนุทินชาญวีรกุลท่านเป็นนายกรัฐมนตรีท่านเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องนี้มากครับ
ค่ะท่านปลัดขาอย่างในสถานการณ์ที่ผ่านมาค่ะก็อาจจะมีพื้นที่ที่เผชิญกับสถานการณ์อุทกภัยแบบซ้ำซ้อนเพราะว่ามันมีพายุหลายลูกที่เข้ามาต่อๆกันนะคะเขาก็อาจจะกังวลว่าเอ้ยความเสียหายมันยังสำรวจไม่เสร็จหรือเปล่าจุดนี้เรามีแนวทางในการดำเนินการสำรวจยังไงเพื่อให้มั่นใจว่าทั่วถึงแน่นอนรวดเร็วด้วยแล้วก็ความช่วยเหลือจะไปถึง
ครับ ครับผม อันนี้เป็นข้อสั่งการเลยครับเรื่องการดูแลพี่น้องประชาชนนี่กระทรวงเกษตรต้องให้ความสำคัญเพราะนั้นไม่ว่าจะเกษตรอำเภอปศุสัตว์อำเภอประมงอำเภอหรือหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องกรมการข้าวนะครับอันนี้ต้องรับนโยบายจากท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรท่านเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยครับวันนี้เราเร่งดำเนินการครับทุกคนพร้อมปฏิบัติเราก็เริ่มเข้าไปสำรวจแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อสำรวจแล้วเนี่ยนะครับก็จะเริ่มมีการเข้าสู่กรรมการในการดูแลเรื่องของภัยพิบัติเพื่อจะให้มุ่งสู่การได้รับการเยียวยาของพี่น้องประชาชนอย่างรวดเร็วและก็ทั่วถึงด้วยครับ
ค่ะท่านปลัดขาแล้วถ้าอย่างนี้ถ้าในส่วนของที่เขาจะเริ่มฟื้นฟูกันแล้วทางกระทรวงเกษตรมีแผนที่จะฟื้นฟูสนับสนุนการเพาะปลูกใหม่ยังไงเพราะว่าณขณะนี้ก็ใกล้ที่จะเข้าสู่ฤดูหนาวที่อาจจะเป็นหน้าแล้งของทางเกษตรด้วยค่ะ
ใช่ฮะวันนี้ก็เตรียม ว่าจะเรื่องของพันธุ์พืชนะครับพันธุ์สัตว์แล้วก็เพิ่มประมงนะครับวันนี้ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าท่านได้สั่งการทุกกรมนะครับเตรียมความพร้อมที่จะเข้าไปก็ถือว่าเป็นหลังของอุทกภัยหรือว่าในพื้นที่ที่ไม่ได้รับภัยพิบัติก็จะได้รับการดูแลอย่างเท่าเทียมเช่นกันนะครับทุกๆพื้นที่นะครับไม่ได้เฉพาะในส่วนของพี่น้องที่รับภัยแต่ว่าในส่วนที่พื้นที่ที่รับภัยเนี่ยอาจจะต้องเป็นพื้นที่ที่ยังไม่ปกติก็ต้องเข้าไปฟื้นฟูให้มากกว่าพื้นที่ที่ไม่รับภัยครับ
ค่ะท่านขาอยากให้ท่านพูดถึงในภาพต่อๆไปด้วยค่ะเพราะว่าปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมน้ำแล้งอะไรพวกนี้เราอาจจะต้องเผชิญกันแบบนี้
ครับ
ในต่อๆไปเพราะว่าในเรื่องของปัญหาโลกร้อนก็ค่อนข้างที่จะทวีความรุนแรงขึ้นอันนี้ทางกระทรวงเกษตรมีแนวทางระยะยาวในการฟื้นฟูระบบเกษตรที่ปลอดภัยแล้วก็สามารถปรับตัวที่จะรับมือกับภัยพิบัติธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้นซ้ำๆในอนาคตได้อย่างยั่งยืนด้วยไหมคะ
ใช่ครับ ต้องเรียนว่านะครับในระบบเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานต่างๆไม่ว่าจะเรื่องของระบบน้ำที่วันนี้ท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรท่านสั่งการกรมชลประทานนะครับให้วางแผนระยะยาวนะครับว่าจะรองรับไม่ว่าจะเรื่องของอุทกภัยที่เกิดขึ้นการดูแลคูคลองการทำโครงการเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดเรื่องของระบบระบายน้ำระบบการเก็บกักน้ำที่เหมาะสมแล้วก็สามารถดูแลพี่น้องเกษตรกรได้ นะครับอันนี้กรมชลประทานรับนโยบายในการไปวางแผนนะฮะเพื่อจะทำเรื่องของไม่ใช่เรื่องแผนในการดูแลน้ำทั้งระบบในส่วนของกรมพัฒนาดินเองในส่วนเรื่องของแหล่งน้ำขนาดเล็กเรื่องของการดูแลพื้นที่ดินเนี่ยให้เป็นพื้นที่เพาะปลูกที่มีศักยภาพวันนี้นะครับกรมพัฒนาดินก็รับนโยบายเข้าไปดูนะครับวันนี้เรากำลังจะวางแผนไม่ว่าจะเรื่องของ Agri-Map เรื่องของการพัฒนาพื้นที่นะครับการทำแหล่งน้ำขนาดเล็กเพื่อให้พี่น้องประชาชนนอกเขตชลประทานได้รับ ดูแลอย่างทั่วถึงนะครับแล้วก็เรื่องของปศุสัตว์ในพื้นที่ที่การทำพืชไม่เหมาะสมแต่เหมาะการปศุสัตว์ก็ท่านที่ดีปศุสัตว์ก็รับเรื่องของการดูเรื่องพันธุ์สัตว์เรื่องการให้ความรู้นะครับร่วมกับกรมเสริมสหกรณ์ที่จะดูแลเรื่องของสถาบันที่จะเข้าไป support พี่น้องประชาชนอย่างเป็นระบบ นะครับในกรมประมงเองวันนี้ไม่ว่าจะเรื่องของการดูแลปลาหรือสัตว์น้ำในแหล่งน้ำ มีการปล่อยพันธุ์กุ้งพันธุ์ปลาเพื่อให้แหล่งน้ำมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นรวมทั้งเรื่องของการกำจัด นะครับเรื่องของ alien species หรือสัตว์ที่ไม่พึงประสงค์ในแหล่งน้ำก็จะมีส่วนหนึ่งที่ทำให้การรักษาพันธุ์สัตว์ที่เหมาะสม ในประเทศนะครับมีการพัฒนามากขึ้น นะครับในส่วนกรมการข้าววันนี้เรามีศูนย์ข้าวชุมชนประมาณ 6-7 พันศูนย์เนี่ย วันนี้จะทำไงให้พี่น้องประชาชนได้สามารถเข้าถึง พันธุ์ข้าวที่เป็นพันธุ์คุณภาพและสามารถที่จะนำไปเพาะปลูกได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับรวมถึงเรื่องของกลไกของภาคสหกรณ์ ในเรื่องของการดูแลเรื่องของราคาพืชผล ให้เหมาะสมนะครับเรื่องของการดูแลเรื่องของการลดต้นทุน วันนี้ท่านได้สั่งการนะครับว่าทุกหน่วยต้องไปดูเรื่องของการที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกร สามารถที่จะทำเกษตรกรรมที่มีทุนต่ำ มีการดูแลจากภาครัฐที่อย่างมีประสิทธิภาพครับอันนี้เป็นภาพรวมๆที่คิดว่าคงเป็นภาพสรุปที่ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะแต่ว่าต้องกราบเรียนว่าท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรรวมท่านรัฐมนตรีช่วยทั้งสองท่านนะครับท่านนเรศ ธำรงทิพยคุณและท่านอามินมะยูโซเนี่ยวันนี้ทำงานอย่างเต็มศักยภาพครับ ท่านตอนที่สัมภาษณ์นี้ก็ยังอยู่ที่ตากครับท่านลงมาดูพื้นที่ นะครับในการที่จะช่วยพี่น้องประชาชนด้วยครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ท่านปลัดมีอะไรอยากจะกล่าวฝากไปถึงพี่น้องเกษตรกรที่อาจจะกำลังได้รับความเสียหายจากอุทกภัยที่ผ่านมาแล้วก็อาจจะรวมไปถึงในการเตรียมพร้อมในเรื่องของการรับหน้าแล้งที่จะถึงด้วยไหมคะ
ครับต้องกราบเรียน พี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชนครับ ผมนะฮะแม่บ้านของกระทรวงนะครับปลัดกระทรวงเกษตรกรต้อง กราบเรียนท่านทราบข้อมูลว่าท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ท่านรัฐมนตรีช่วยทั้งสองท่านเนี่ยมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนมากนะครับวันนี้เราลงพื้นที่กันเต็มที่เพื่อรับทราบในการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ ในส่วนที่เป็นการเผชิญเหตุ ในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยเนี่ย ได้สั่งการนะครับให้ทุกหน่วยที่มีภารกิจนะครับทำงานในองค์รวมทุกหน่วยต้องประสานกันและทำงานให้พี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดแต่ในส่วนระยะยาวเนี่ยนะครับ เราจะวางแผนในการที่ดูแลพี่น้องประชาชนทั้งระบบไม่ว่าจะดินน้ำพันธุ์พืชนะครับตลาด นะครับเรื่องของการดูแลให้สามารถลดต้นทุนให้ได้และอยู่ได้อย่างยั่งยืนในภาคเกษตรกรรมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ขอจะกลับเรียนพี่น้องเกษตรกรและพี่น้องประชาชนว่าให้ท่านได้สบายใจว่าวันนี้กระทรวงเกษตรทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถครับ เราจะ ทำให้ระบบเกษตรประเทศไทยมีความเข้มแข็งให้มากที่สุด ตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยทั้งสองท่านด้วยครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณวินโรจน์ ทรัพย์ส่งสุขปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นอย่างสูงเลยนะคะขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ครับผม ขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ